อ่าเราอยากจะให้ท่านเนี่ยได้มารู้จักกับวัตถุมงคลครับหลวงปู่ทวดไอ้ไข่นะครับแล้วก็อยากให้ท่านเข้าใจว่าครั้งแรกที่มีการสร้างวัตถุมงคลไอ้ไข่หลวงปู่ทวดเนี่ยครั้งแรกเนี่ยสร้างที่วัดเสมาเมืองนะครับคือในทุกๆรุ่นเนี่ยจะเป็นรุ่นแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่วัดเสมาเมืองเท่านั้นนะครับเพราะวัดเสมาเมืองเนี่ยผมบอกไปหลายคลิปแล้วฮะเป็นวัดที่มีประวัติเกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ทวดนะครับก็คือเป็นวัดที่ท่านได้ร่ำเรียนวิชานะครับจริงๆแล้วถือว่าบวชเรียนที่นี่เลยนะฮะเพราะว่าตรงริมน้ำอ่ะเมื่อก่อนมันยังไม่ใช่วัดคือท่านบวชที่นั่นแล้วก็มาอยู่ที่วัดเสมาเมืองแล้วก็วัดเสมาเมืองเนี่ยถือเป็นวัดเก่าแก่ด้วยเอามาดูวัตถุมงคลแต่ละชิ้นนะครับที่ออกที่วัดเสมาเมืองหลายคนเนี่ยหาบูชาอยากบูชาไอ้ไข่กับหลวงปู่ทวดร่วมกันเนี่ยวันนี้เราเน้นๆเลยเน้นของวัดนี้เลยนะฮะว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้าง อ่านี่ก็เป็นน้ำเต้าครับด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังก็เป็นไอ้ไข่คือผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าวัดเสมาเมืองเนี่ยเวลาสร้างวัตถุมงคลเนี่ยข้อหนึ่งเลยคือปลุกเสกดีข้อสองนะครับก็คือวัดที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ทวดเนี่ยไอ้ไข่ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทวดเนี่ยแม้แต่ในหนังตอนนี้นะครับก็ยังมีประวัตินะครับเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดเนี่ย ก็เกี่ยวข้องกับไอ้ไข่ด้วยตรงนี้ก็ถือว่าไอ้ไข่ต้องอำนวยอวยชัยแล้วก็ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวดนะครับก็ทำให้ทุกท่านเนี่ยปลอดภัยแคล้วคลาดครับ คงกระพันชาตรีจากประสบการณ์ของหลวงปู่ทวดมากมายเลยทีเดียวอ่ะมาซูมกันครับอันแรกครับจะเป็น น้ำเต้าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมให้ทุกท่านดู นะครับ น้ำเต้าวัดเสมาเมืองอย่างนี้เราไปยาวๆเนี่ยครับวัดเสมาเมืองเขียนอยู่ตรงนี้ สวยเลยนะฮะคือทำออกมาเนี่ยลวดลายดีเลย คือท่านจะใส่เป็นด้านหน้าเป็นไอ้ไข่ก็ได้ฮะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทวดก็ได้หรือด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นไอ้ไข่ก็ได้ด้านบนเป็นพระพุทธด้วยนะครับ เรามาดูตำหนิกันดีกว่าฮะนี่ด้านบนจริงๆนี่มีหลายเนื้อนะร้านเรายังมีหลายเนื้อนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของเรานะครับหรือ add ไลน์นะครับนะ เนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะมีไลน์อยู่ท่านสามารถ add เข้ามาได้ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นหมายเลขนะครับแล้วก็เป็นปอกโค้ดเนี่ยขอไข่ตรงนี้นะฮะ นี่เนื้ออะไรนี่จำไม่ได้แล้วมีหลายเนื้อมากเลยเข้าไปถามแอดมินได้เลยนะครับคือ add ไลน์เข้ามาได้เลยครับนี่ท่านอย่าลืมนะครับเข้าไปดูเว็บไซต์นะครับอัปเดตหรือว่าพวกเกี่ยวกับเรื่องราวกุมารทองต่างๆเข้าด้านในเลยอ่ะ นี่ฮะสวยงามนะครับเป็นน้ำเต้าที่สวยงามมากเลยทีเดียวอืมเดี๋ยวเรามาดูรุ่นอื่นกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเป็นเหรียญกันบ้างดีกว่าเป็นเหรียญอ่ะรุ่นนี้ คลิปนี้เรารันยาวๆนะครับ อ่านี่ฮะ เป็นเหรียญเสมาครับด้านหน้าเขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลวงพ่อทวดนะเขียนว่าหลวงพ่อทวดคือคนใต้สมัยก่อนเนี่ยจะเรียกหลวงพ่อทวด นี่วัดช้างให้ฮะ มีเส้นขีดตรงนี้นะครับ เหรียญวัดนี้ผมจะบอกให้นะฮะว่าเนี่ยมันจะมีรอยข้างๆเห็นไหมครับ เนี่ย กลมๆเนี่ย เนี่ยรอยจากการผลิตนะเห็นไหมครับ นี่คือเหรียญแท้นะครับ เป็นไอ้ไข่ยืนเต็มองค์ฮะแต่ในรุ่นแรกๆเนี่ยจะไม่ยืนนะจะเป็นไอ้ไข่ครึ่งองค์แล้วก็บอกก่อนว่าของเก๊เยอะมากนะครับ นี่ครับมีโค้ดตรงนี้ฮะแล้วก็ตอกหมายเลขนะครับ ซึ่งเรามาดูกันชัดๆดีกว่าเราไม่ค่อยได้ดูกันชัดๆเดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกท่านดู นี่ไง เห็นไหมครับ ลวดลายเนี่ยคมชัดนะของปลอมมันทำไม่ได้แบบนี้ฮะ นี่มีโค้ดหนึ่งตำแหน่งตรงนี้ฮะตรงนี้นะ หมายเลขขวามือเห็นไหมครับสามห้าเก้าเจ็ดนะอ่า แล้วมีโค้ดตรงนี้อีกเขียนว่าแจกนะครับนี่เขียนว่าแจกนะตรงเนี้ย คือเหรียญเนี้ยมันมีทั้งเช่าและมีทั้งแจก เวลาคนไปที่วัดอ่ะ คือคือไม่ใช่ว่าไปวัดแล้วก็แจกทุกคนนะหมายถึงว่าวันที่เขาปลุกเสกอ่ะเขาจะแจกเหรียญนี้ และจริงๆแล้วก็มีอีกหลายเหรียญนะฮะพอเหรียญนี้มันหมดไปเนี่ยเขาก็จะแจกพวกเหรียญอื่นด้วยนะฮะคือจะเป็นเนื้อล่างๆลงมา แต่จริงๆเหรียญแจกเนี่ยมีประสบการณ์ดีนะส่วนใหญ่ นะฮะ กดติดตามกด subscribe นะฮะกดกระดิ่งด้วยฮะเพื่อมันแจ้งเตือนนะฮะ อ่านี่ขอบครับขอบตัดเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นขอบตัดแบบนี้ครับ คลิปนี้ถือว่ามีความรู้มากฮะเรารันกันยาวๆฮะจะทำคลิปยาวๆมานานละอ่ะ นี่นี่คือลักษณะของขอบตัด คมชัดนะ อันนี้กล่อง นี่ เรา อืมนี่คือกล่องของเขานะฮะ นี่ครับ เหรียญเลื่อนนะฮะเหนือดวงเหนือเมฆอ่ะ เขียนว่ารวยเหนือเมฆนะครับ ไอ้ไข่รุ่นกายสิทธิ์นะ นี่ฮะวัดเสมาเมืองนครศรีธรรมราชครับปีหกสาม ด้านหลังเป็นอย่างนี้ฮะ มีตราตรงนี้ด้วยฮะดูดูและดูกล่องด้วยนะครับเวลาดูพระ ให้ดูกล่องด้วย แบบนี้นะครับ อ่ะมาดูเหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญต่อไปฮะ คือพวกนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเราดูตำหนิเบื้องต้นก่อน เวลามันอยู่ในกล่องเนี่ยมันจะมากับซีลอย่างนี้มันจะมากับพลาสติกอย่างนี้ด้วย แต่คือบางคนเขาก็แกะออกนะครับเพราะเขาใช้งานมาแล้วนะ อันนี้เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะ เดี๋ยวซูมให้ดู อ่ะเหรียญพญาเต่าเรือนครับ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นไอ้ไข่ นี่ ขอบตัด เหมือนกันเลย อ่านี่ ลักษณะการ slope มันจะบวมๆหน่อยเพราะว่าจะทำให้เป็นลักษณะของหลังเต่าอะครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเต่าเนี่ยคือเป็นเขาเชื่อกันว่านะมันเป็นอวตารนะนะของพระนารายณ์นะครับ เนี่ย แล้วก็พญาเต่าเรือนเนี่ยถือว่าใครมีไว้เนี่ยอายุยืนนะครับดังเต่าแล้วก็ป้องกันภัยอันตรายหมายถึงกระดองเต่านะครับในความเชื่อของคนโบราณนะครับ เครื่องรางเต่าก็จะอยู่ในเรือนซะส่วนใหญ่นะครับเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนอะไรเงี้ย คุ้มครองบ้านคุ้มครองเรือนนะครับแล้วก็ทำให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ย มีอายุมั่นขวัญยืนเฉกเช่นเต่านะครับ นี่ฮะ เรามาดูโค้ดดีกว่าว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้าง โค้ดตำแหน่งเหมือนกันเลย นี่เขียนแจกเหมือนกัน นะครับ เขียนแจกเหมือนกัน แล้วก็มีหมายเลขฮะ แล้วก็มีโค้ดตรงนี้ นี่ ซูมเข้าไปอีกดีกว่า ไม่รู้ว่า กล้องมันจะจับได้ขนาดไหนนะ อ่า นี่ครับ มันก็จับได้ประมาณนี้นะกล้อง เสียงแมวด้วยนะฮะ คือเรียวนะ คลิปนี้เรียวแล้วก็สดนะครับ อ่ะขอบตัดประมาณนี้ อ่ะ แบบนี้ชัด เราจะรันกันไปยาวๆนะครับ ท่านสามารถที่จะติดต่อเช่าบูชาได้นะ เข้าไปในเพจเราก็มีนะ Facebook ง่ายๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราอาจจะมีระบบผ่อนชำระนะครับสำหรับ วัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีระบบ อ่า อันนี้ อันนี้คือไม่มีหลวงปู่ทวดแต่เป็นวัดเสมาเมืองเหมือนกัน เป็นเหรียญสแตมป์นะครับ ยันข้างๆ นี่ แล้วก็มีหมายเลขตรงนี้ สังเกตไหมครับ คมชัดนะ นี่แบบคมชัดมาก โอ้โห แล้วก็มีโค้ดตรงนี้ฮะ มีโค้ดตรงนี้ด้วยครับ นะ สวยนะ อันนี้เป็นหน้าทอง นี่ครับ เป็นยัน เรามาดูขอบตัดกัน นี่ขอบ คือเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด เหรียญเหรียญไอ้ไข่นะครับ ที่ออกจากวัดหลวงปู่ทวด ต้องบอกว่าวัดหลวงปู่ทวดนะ วัดเสมาเมืองเนี่ย เป็นวัดที่มีประวัติเกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ทวด และก็เป็นวัดที่มีความสำคัญทางด้านโบราณสถานนะครับ เกี่ยวกับจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ครับ เป็นเหรียญพิมพ์ รุ่นปาฏิหาริย์ไอ้ไข่ฮะ นี่ครับ ปีหกสอง อันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะ มีน้อยแล้วครับ มีน้อยแล้วนะ มีไม่เยอะนะครับ แล้วก็ราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง คือบางคนเนี่ยจะไปหารุ่นลึกๆเนี่ย มันแพงครับ และที่สำคัญนะครับที่ผมอยากให้ท่านเนี่ยเล่นวัดนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันปลุกเสกดีจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับเลย เกจิเนี่ยสายเขาอ้อ สายพัทลุงเนี่ยมากมายเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเหรียญนี้กันกันบ้างดีกว่าฮะ เป็นเหรียญเสมา อ่า โอ้กล้องไม่ซูมนี่ครับ เหรียญเสมาครับ นี่ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญพุทธซ้อนนี่คุณดูดีๆ นี่ฮะ โอ้โห โค้ดเยอะเลยตรงตัวนี้ จะมีโค้ดตอกตรงนี้นะครับ เลขแล้วก็โค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะ ศิลปะของวัดเสมาเมืองสังเกตไหมครับด้านหลังเนี่ยมันจะมีรอย จากการผลิตนะครับ นี่ฮะ เป็นรอย มันจะไม่เรียบไปทั้งผืนนะขอบขอบคุณเห็นไหมครับ เนี่ยขอบขอบจะเป็นรอยหมดเลย เป็นทุกปีเลยนะ แบบเนี้ย แล้วขอบตัดก็เหมือนกันฮะ เหมือนกับสร้างที่เดียวกันนะ นี่ เดี๋ยวผมซูม ไม่รู้มันมันจะรับกล้องมันจะรับได้ไหมนะซูมเข้าไปให้ดู นี่ฮะ นี่คือหน้าตา นี่วัดเสมาเมืองครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับอ๋อนี่ขอบเห็นไหมครับชัดชัดชัดเลย นี่ฮะ ชัดแจ๋วเลยฮะ อ่าเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่ สวยนะครับ มาดูกล่องกันบ้างครับ เหรียญรุ่นนี้ไม่แพงนะครับหลักร้อยเท่านั้นเอง แล้วก็คือสำหรับคนที่ชอบหลวงปู่ทวดด้วยนะฮะ เขาบอกว่าหลวงปู่ทวดวัดไหนก็ได้ แล้วก็เนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องเล่นหาแพงเลยผมบอกเลยว่าการเล่นหาพระเนี่ยตามค่านิยมมันก็ดีนะครับแต่ถ้าเราไม่มีกำลังนะครับเราเน้นพุทธคุณเนี่ยเราเอาวัดที่เขาเสกแล้วมีหลักฐานถูกต้องนี่จำไว้นะมีหลักฐานการสร้างชัดเจน อ่ะดูด้านหลังเขียนว่าอะไรบ้าง เนื้อสตาโลหะอ่าสตาโลหะนี่เป็นโลหะมงคลนะ สร้างยากนะมันจะออกชมพูชมพูมาในกล่องสีน้ำเงินนะ นี่กล่องเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีตาของอันเนี้ย ในรุ่นนี้นะ เฮ้ยเมื่อกี้ให้ลืมให้ดูกล่องของรุ่นนี้ อ่ะกล่องรุ่นนี้เรียบๆนะ อืมเอามาดูเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ผมชอบมากเลย นี่ครับ เป็นเหรียญวัดเสมาเมืองเช่นกันครับ เป็นลายกระหนกฮะ สวยนะครับนี่ฮะ เป็นพญานาคล้อมนะ สวยเลย นี่ฮะ ขอบตัดนะ แล้วก็ โค้ดนะเขียนว่าแจกด้วยนะครับอันนี้เขียนว่าแจกด้วย ดูครับเห็นไหมครับ เขียนว่าแจกด้วยครับแล้วก็มีเนี่ยเลขหก อ่านี่นักษัตริย์ครับ นี่เป็นโค้ดตรงนี้ฮะตรงนี้มีโค้ดด้วยนะครับแจกแล้วก็มีรันหมายเลขนะครับ สวยงามฮะ นี่ฮะแล้วก็ขอบเหรียญเห็นไหมครับเหมือนกันเลยฮะขอบเหรียญเนี่ย จะมีรอยอ่ะเห็นไหมทุกรุ่นเลย จากการผลิตนะฮะ ไม่ใช่รอยจากการใช้นะเพราะไม่ได้ผ่านการใช้ผมเพิ่งแกะซีลมาเลยฮะ มีเส้นสายฝนนะ ซึ่งพวกนี้ต่อไปอ่ะของปลอมมันทำไม่ได้ มีความคมชัดนะครับมากๆนะครับ อ่าโอเคเรามาดูกล่องกันบ้างดีกว่า เรามาดูกล่องกันบ้างกล่องก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยครับ หลักร้อยนะพวกเนี้ย เหมือนเดิมฮะนี่ฮะ เราดูสิว่าเขียนว่าไง ซูมได้ไหม นี่ฮะ มันต้องมีตาป้ายยี่ห้อเนี่ย แบบนี้นี่คือกล่องของแท้นะครับ โอเคมีอีกไหม อ่าอีกเหรียญหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยฮะคือนี่ครับ เหรียญพลังจักรวาลครับ เดี๋ยวโฟกัสเข้าไป อ่ากลับหัวแล้ว เหรียญพลังจักรวาลนะฮะ นี่ เป็นราหูล้อมรอบนะครับ เนี่ย เขียนว่าแจกด้วยครับ อันนี้ผมเช่ามานะครับเขาไม่ได้แจกนะครับแล้วก็มีโค้ดนะครับ ด้านหลังเป็นนักษัตริย์ครับเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปใกล้ๆดีกว่า อ่าอย่างนี้ฮะรันกันยาวๆครับคลิปนี้ นี่ฮะ นี่ขอบเหรียญครับขอบเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะ เนี่ย เป็นเหรียญเล็กๆนะประมาณเหรียญสองบาท นี่คมชัดมากครับดวงตา เห็นไหมครับ ไอ้ไข่กายสิทธิ์ฮะมีหมายเลขอ่ะท่านท่านก็เห็นอยู่นะ แล้วมีเส้นสายฝนวิ่งเนี่ยเหรียญนี้สวยมากเลยนะครับผมบอกเลยผมชอบมากเหรียญเนี้ย มีอีกไหม อ่าน่าจะหมดแล้วแต่เดี๋ยวมีอยู่เหรียญหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่วัดเสมาเมืองครับแต่เป็นวัดข้างๆวัดเสมาเมืองฮะครับ ลงยา ขนาดใกล้เคียงกันนะเป็นของวัดพระธาตุนะวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารคล้ายๆเหรียญขวัญถุงอะ รุ่นเงินไหลมานะครับนี่ฮะมีโค้ดมีเลข อันนี้หลงมาเหรียญเหรียญเดียวผมเพิ่งเจอมานะฮะเจอมาจากในบ้านนี่แหละครับ นะสวยมากครับมีลงยาหลายสีนะครับเราเคยมีอยู่หลายสี เหรียญสุดท้ายนะฮะอันนี้เหรียญสุดท้าย มีน้ำหนักเบานะครับ รุ่นเงินไหลมาครับแล้วก็ปลุกเสกเนี่ยเสาห้าด้วยฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ พิธีเทวาภิเษกนะฮะคืออัญเชิญเทวดามาเสก นี่คือสุดเลยเหรียญนี้นะครับ นะ แล้วก็เรายังมีองค์องค์ใหญ่ฮะองค์ใหญ่องค์นี้ก็มี องค์ใหญ่เป็นของวัดสระสีมุม ชื่อรุ่นสมหวังนะครับ องค์ใหญ่ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับเช่าบูชาก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับ
ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ดอท คอม ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆ สายเสน่ห์เมตตามหานิยม สายคงกระพันชาตรี กุมารทอง นางกวัก และกุมารีได้เลยครับ สำหรับท่านที่สนใจ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคล แล้วพบกันครับ